พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ จากเรื่องจริงสู่ละคร จากละครสู่เรื่องจริง พวกเราขอนำพาทุกท่าน ทวงถามคำสัญญาจากหญิงสาว ที่ลืมกลิ่นโคลนสาบควาย ลืมรักจากชายจริงใจ การพลิกดินสู่ดาวเป็นเช่นไร ขอให้ทุกท่านเปิดใจรับชมณบัดนี้ค่ะ เป็นดาวเด่นกลางเมืองที่เฉิดฉาย ดารารายรูปงามคนถามหา นามกระชอนกรกระจายเป็นดารา อยู่เบื้องหน้าเล่นหนังจนดังไกล ลืมคนรักผลักดันให้ผ่านผ่า ลืมชายชาญค่อยชื่นให้ลื่นไหล เป็นคนดังหน้าจอพอเห็นใจ แต่ทำไมจึงลืมค่าหน้าตรองตรง
ดาวเอ๋ย เจ้าเป็นดาว ที่พี่อาจเอื้อมไม่ถึง อยู่เหนือดาวดึงส์ พี่จึงได้แต่แลมอง ดาวเอ๋ยดาวน้อยเจ้าลอยสูงเด่น ใครๆเขาก็แลเห็นว่าเจ้าสูงเด่นเหนือดาวดึงส์ เจ้าเป็นดาวที่พี่อาจเอื้อมไม่ถึง อยู่เหนือดาวดึงส์ พี่จึงได้แต่แลมอง ดาวเอ๋ยก่อนนั้นเจ้ายังไร้ค่า ใครๆก็ไม่นำพา ไม่ เลิศเลอกว่าแสงดาวเรืองรอง เจ้าสกาว จึงมีคนเฝ้าคอยปองเด่นเหมือนดาวทองสักวันจะมองวิญญาณ ก่อนนั้นเจ้าคิดถึงบ้างหรือเปล่า ก่อนที่จะมาเป็นดาวใครเขาส่งเจ้าเข้ามา เฝ้า ชม จนเจ้าได้เป็นดารามีแสงมีค่า พอได้เวลาก็เปลี่ยนคลอย ดาวเอ๋ยอย่าหาว่าพี่ทิ้งเจ้า วันใดเจ้าปวดรวดร้าวตัวพี่จะเฝ้าแงนคอรอคอย เฝ้ารอซับ น้ำตาดาวที่หลังย้อยหากแม้ดาวลอยใช่ลอยจากฟ้าลับไป ดาวเอ๋ยอย่าหาว่าพี่ทิ้งเจ้า วันใดเจ้าปวดรวดร้าวตัวพี่จะเฝ้าแงนคอรอคอย เฝ้ารอซับ น้ำตาดาวที่หลังย้อยหากแม้ดาวลอย ใช่ ลอยจากฟ้า ลับ ไป
สวัสดี ค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งล่องนาที พี เอ็น พี State Band โรงเรียนปากน้ำปราณวิทยา อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาประจวบคีรีขันธ์ อำนวยการฝึกซ้อมโดย ผู้อำนวยการสมโชค สุทธิเมธานันท์ ฝึกซ้อมโดย คุณครูอิสรา เอมกมล คุณครูสารัตน์ ปัตตยุรักษ์ คุณครูนันทิยาบันเทิง และดิฉันนางสาวพนิดาสนอคำ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ สำหรับบทเพลงที่ผ่านไปนั้น เป็นบทเพลงช้าที่มีชื่อว่า ดาวจรัสแสง เป็นบทเพลงที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเด็กสาวบ้านนอกคนหนึ่ง ที่ออกตามล่าหาความฝัน แต่พอตนเองโด่งดัง กลับลืมคนรักที่คอยผลักดันและช่วยเหลือตนมาตลอด ดังคำกล่าวที่ว่า เกิดเป็นคนอย่าลืมว่าตนมาจากไหน ประพันธ์คำร้องและทำนอง ชุมพลอาบแก้ว ศิลปินต้นฉบับ การแก้วสุพรรณ ณช่วงเวลาจากนี้ไป พวกเราขอนำพาทุกท่านล่องแล่นสู่ความสนุกสนาน กับบทเพลงที่มีชื่อว่า เมียพี่มีชู้
เมียพี่มีชู้ น้องฟ้ารู้หรือเปล่า ติดตามถามข่าวเศร้าใจ ผู้หญิงอย่างดิฉันอะไร ชอบเป็นสไตล์ไวไฟสิ้นดี เมียพี่มีชู้ คนลูกยังแซ่บ อยู่มาตั้งแปดเก้าปี ลูกสองคนหน้าก็ยังดี แต่ยอดยายีแม่ผู้ดีตีนแดง ถึงทำศักดิ์ศรีทำแชเชือนชอบเรียนแบบเหมือนดาราฝรั่งผู้ฟังไม่หูหรือตาถั่วไม่ยอมทำตัวหัวใจช่างแคบ ผัวเดียวไม่รักไม่เป็นไรผัวดีชะไหนไม่เป็นลิงแต่ ปากแข็งแต่ใจอ่อนเป็นไก่ที่น้อยเหมือนพระที่บน เมียพี่มีชู้ คนรู้กันทั่ว แต่ตาพี่ตัวเหลือทน รักละลายเมื่อปลายหน้าฝน ต้องหนาวกังวลยอมทนหายห่วงเมียพี่ มีชู้ คนรู้กันเตอ สื่อว่าพี่เซอร์ช่ำสวง อกเอ๋ยก็ไม่ไม่ใช่ประท้วงห่วงแต่ไม่ห่วงแม่ไก่ห่วงตัวงาม เมียพี่มีชู้ คนรู้กันทั่ว แต่ตาพี่ตัวเหลือทน รักละลายเมื่อปลายหน้าฝน ต้องหนาวกังวลยอมทนหายห่วงเมียพี่มีชู้ คนรู้กันเตรอ สื่อเซอร์เซอร์เซอร์ช่ำโซ อกเอ๋ยก็ไม่ไม่ใช่ประท้วงละลาบละล้วงจะคอยจึงร้ายชาย
พวกเราวงทริโอล่อทีเมดิสเตทแบนด์โรงเรียนปากน้ำปราณวิทยาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ